โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสง ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Thung Song Junction Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.